สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนาทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับคำน้อย และในคลิปนี้นะครับคำน้อยก็จะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 14 ให้เพื่อนนาได้ฟังนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ทำให้ผม retire ตัวเองออกจากวงการตกปลาหน้าดินนั่นเองนะครับ นั่นคือสาเหตุทั้งหมดนะครับที่ทำให้ผมเนี่ย retire ตัวเองออกจากวงการตกปลาหน้าดิน และแน่นอนครับคำน้อยขอรับรองเลยครับว่าทุกเรื่องที่คำน้อยได้พูดออกไปนั้น เป็นความจริงทุกประการ อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่เนื้อหาและก็ใจความสำคัญเนี่ยเป็นไปตามนั้นแน่นอน แล้วก็ต้องขออภัยอีกเช่นเคยครับ ก็คือตั้งแต่ในเรื่องของผู้ชี้ทางคนที่ 1 2 3 4เนี่ย ผมไม่สามารถบอกได้หมดนะครับ ไม่สามารถบอกได้หมดจริงๆมันยิบย่อยมากกว่านั้นอีก โดยเฉพาะคนที่ 3 คนที่ทำให้ผมอึดอัดใจที่สุดในชีวิตใช่ไหมจริงๆเขาไม่ได้พูดรัวยาวเหมือนที่ผมพูดให้เพื่อนๆนะฟังนะครับ เขานิ่งอ่ะเหมือนที่ผมบอกเพื่อนๆนะเขาจะนิ่งอยู่เงี้ย นิ่งเป็นนาที2นาที3นาทีกว่าจะพูดออกมาแต่ละคำนะครับ มันทำให้ผมอึดอัดใจมาก และอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆนะสายเนี้ยสายพญานาคได้ฟังอ่ะจะรู้เลยว่าเขาหมายถึงอะไร สิ่งที่ผมไม่ได้บอกเพื่อนๆนะไปก็คือเขาบอกให้ใช้น้ำเป็นสื่อกลาง ถ้าเพื่อนๆนะสายพญานาคได้ฟังเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาหมายถึงอะไรใช่ป่ะ แต่เนื่องจากสิ่งเหล่านั้นน่ะไม่ได้อยู่ในประมวลผลของสันดานผมไม่ได้อยู่ในความคิดของผมเลย ผมจึงไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นหมายถึงอะไรนะครับ คนที่3บอกว่า ให้ใช้น้ำเป็นสื่อกลาง ให้ไปทำที่แม่น้ำใหญ่ๆ ซึ่งณตอนนั้นน่ะผมก็จบไปตั้งแต่ ด่าตัวเองแล้วนะครับ ตั้งแต่ด่าตัวเองตั้งแต่ที่ออกไปทำแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะไรประมาณเนี้ย มันก็จบไปเพราะผมก็ไม่ได้ไปทำที่แม่น้ำใหญ่ๆนะครับ แล้วเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็ดึงผมกลับมาให้เข้าสู่วงการตกปลาหน้าดินเฉยเลยตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ นั่นแหละ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผม retire ตัวเองออกจากวงการตกปลาหน้าดิน ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ ก็ลองกลับไปย้อนฟังดูได้ครับ จะได้เข้าใจว่าทำไมคำน้อยถึง retire ตัวเองออกจากวงการตกปลาหน้าดินแล้วมาทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีกุญแจดอกเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่าต้องใช้กุญแจดอกเนี้ย ตั้งแต่ที่ผมได้ไปเจอภาพนี้ ภาพนี้ผมไปเจอเมื่อไหร่ครับ ผมไปเจอวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 ใช่ไหม แล้วกลับมาย้อนคิดเนี่ย ประมาณช่วงกลางเดือนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมถ่ายได้ก็จริงใช่ป่ะ แต่ผมยังไม่ได้กลับบ้าน พอผมกลับบ้านมาผมก็ต้องมานั่งตัดคลิปก่อน แล้วก็ มาประมวลผลกับเหตุการณ์ที่เจอณตอนนี้ณตรงนี้เราลองมาหลายครั้งแล้วเราต้องเชื่อแล้วแหละ และกุญแจดอกเดียวที่จะทำให้เราได้คำตอบทั้งหมดก็คือ การยอมรับนั่นเองครับ การยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองเจอกับสิ่งที่ตัวเองเผชิญอยู่ ก็แค่ยอมรับอะยอมรับว่าเป็นลูกหลานเป็นเชื้อสายของท่าน และแน่นอนครับเมื่อเรายอมรับแล้วอะ สมมุติว่าเรายอมรับแล้วแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากจะยอมรับสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มี มันมีแต่นามธรรมอ่ะมันไม่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ที่เราจะสามารถค้นคว้าได้ว่าเฮ้ยมันมีมายังไงมันมีจริงๆเหรอมันเกิดขึ้นได้ยังไงสิ่งเหล่านี้ ใช่ไหม มันไม่ใช่ความจริงที่เราสามารถที่จะจับต้องได้อ่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของวิญญาณอ่ะเรายังพอที่จะหาคำตอบจากมันได้ใช่ไหม แต่ในเรื่องเนี้ยส่วนตัวนะ ตั้งแต่เด็กถ้ามีใครถามผมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เชื่อไหมอย่างเงี้ย เชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคอะไรพวกนี้ไหมผมบอกได้เลยว่าไม่เชื่อแต่ถ้าหากว่าให้วิเคราะห์ดูให้วิเคราะห์นะให้ผมวิเคราะห์ตามสิ่งที่ผมเคยประสบพบเจอมาเนี่ยผมจะบอกว่าพญานาคคือดวงจิตของผู้บำเพ็ญเพียรผู้ฝึกจิตหรือฤาษีหรือฤาษีดาบสในช่วงยุคก่อนๆเนี่ยครับ ที่ท่านค่อนข้างที่จะเคารพและศรัทธาในพุทธศาสนาแต่ก่อนที่จะมีพุทธศาสนาอีกมั้ง ท่านก็ฝึกจิตตัวเองจนเป็นอริยะดวงจิตอริยะดวงจิตก็คือดวงจิตที่เป็นอิสระต่อการเวียนว่ายตายเกิดไม่ไปตามกิเลสตัณหานะครับสามารถที่จะละวางแล้วก็อยู่เป็นอริยะได้ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรา ประมาณนี้สิ่งที่ผมคิดนะ และสิ่งที่ผมคิดก็คือลูกไฟที่ขึ้นจากแม่น้ำโขง ผมคิดว่าเป็นดวงจิตของท่านเหล่านั้นมากกว่าที่ขึ้นมา เฉลิมฉลองหรือสรรเสริญคำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หลังจากที่ผมยอมรับก็คือทำใจยอมรับทำใจยอมรับในเรื่องที่ตัวเองไม่เชื่อ เข้าใจไหมแม้ว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีเคล้ามันจะมีลางบอกเหตุมาบ้างแต่ผมก็ไม่เอามาใส่ใจไม่เชื่อปัดออกไป เพราะว่ามันจับต้องไม่ได้แล้วมันมองไม่เห็น ใช่ปะ เราก็ปัดมันออกไปแต่เมื่อวันหนึ่งเราต้องเรียกว่าจำใจที่จะต้องเชื่อ สิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะรู้คำตอบคือ ผมเป็นลูกของใคร จำได้ไหมคนที่สามแกบอกว่า เป็นพ่อแม่ในอดีตชาติที่ตามมาปกป้องคุ้มครองผมแต่ในตอนนั้นนะในสิ่งที่ผมเถียงอย่างหนึ่งแล้วก็คือว่า หากเขาเป็นพ่อแม่เราในอดีตชาติจริงใช่ปะ เขาก็ต้องขิดก่อนเราและเขาก็ต้องมาเกิดก่อนเราเขาจะมาตามคุ้มครองเราได้ยังไงวะ จริงไหม เนี่ยคือสิ่งที่ผมเถียงเขายิบย่อยที่ผมไม่ได้บอกเพื่อนๆนะไปเพราะว่ามันจะยาวขนาดบอกไปแค่นั้นยัง14ตอนเลยใช่ไหม ในหัวเราคิดอย่างนี้โหลุงแค่พูดแค่นี้ก็ไม่น่าเชื่อแล้วใช่ปะ แต่เมื่อเรายอมรับแล้วทีเนี้ยสิ่งแรกที่ผมอยากรู้เลยใครคือพ่อแม่ของผมในอดีตชาติ ไม่มีใครบอก แรกๆเลยคือในช่วง3เดือนที่ผมหายไปอ่ะผมก็จี้เลยจี้หาคนที่ว่าเขาเป็นสายเนี้ย ใครที่ขึ้นนักลงนักล่าอะไรผมเข้าไปถามหมดเลยจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือเชื้อสายเราจะรู้ได้ไงจะทำไงถึงจะรู้เข้าไปหาหมด ก็สุดท้ายก็ไม่รู้ครับไม่มีใครให้คำตอบเราได้ แรกๆเราไม่ได้คิดหรอกว่าเฮ้ยเชื้อสายนี้มันจะต้องดีเลิศเลอประเสริฐสีดีเลิศเลอประเสริฐสีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะครับคิดว่าเป็น อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมคิดว่าพญานาคเนี่ยคือดวงจิตของผู้บำเพ็ญเพียรตบะทั้งหลายแหล่นะครับคือดวงจิตของฤาษีทั้งหลายแหล่ไม่ได้คิดว่า จะดีเลิศเลอประเสริฐสีกว่าชาวบ้านเขาแต่อย่างใดแต่เมื่อเรายอมรับแล้วอ่ะคือเราก็อยากจะรู้อ่ะว่าพ่อแม่ในอดีตชาติของเราคือใครใช่ป่ะ แค่นั้นเอง ก่อนที่เราจะทำเรื่องที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแน่นอนมันมีเรื่องนึงที่ผมถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กมี2เรื่องเนี่ย2เรื่องคุณยายปลูกไว้2เรื่องแน่นมากก็คือให้เคารพและเชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมให้รักเดียวใจเดียว สายไม่ แล้วผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งเลยนะ ผมว่าพ่อแม่ทุกคนปู่ย่าตายายทุกคนอ่ะมักจะปลูกฝังลูกๆหลานๆแบบนี้ทั้งนั้นแหละ แต่สาเหตุที่ผมถูกปลูกแม่งแน่นแบบโดนปักไว้ตรงกลางหัวเนี่ยเพราะว่าผมค่อนข้างจะอยู่ห่างจากบ้านพี่น้องนะครับบ้านญาติพี่น้องเป็นบ้านหลังโดดๆเดี่ยวๆที่ผมแทบจะใช้เวลาอยู่กับคุณยายเนี่ยกว่า 99% เพราะว่าคุณตาออกไปเลี้ยงวัวแล้วก็เข้าบ้านดึกดื่นบางทีก็ไม่เข้าบ้านเลย เพราะฉะนั้นเวลาส่วนใหญ่ของผมจะอยู่กับคุณยายคุณยายจึงอัดได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย อัดได้อย่างอัดความเชื่อได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าสิ่งที่คุณยายอัดมาจริงๆอ่ะมันสุดโต่งมากกว่านี้ แต่พอเราได้มาเรียนรู้แล้วก็เติบโตตามยุคตามสมัยใช่ป่ะเราก็มีความคิดที่พัฒนาขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นเชื่อในเหตุในผลมากขึ้น ประมาณนี้ ส่วนณตอนนี้นะครับแม้ว่าผมจะไม่รู้ว่าผมเป็นเชื้อสายของใครหรือในอดีตชาติเคยเกิดเป็นลูกของใครแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สำคัญแล้วครับ มันสำคัญตรงที่ว่าเราจะทำอะไรต่อไป และในคลิปต่อๆไปนะครับก็จะเป็นการชี้แนะแนวทางในการทำความดีเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวคำสอนของพระพุทธเจ้านะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรานำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาบิดเบือนความจริง ก็จะหยิบยกในบางอย่างที่ว่ามันเหมาะสมนะครับส่วนอะไรที่มันไม่มีข้อชี้บ่งที่ชัดเจนเราก็จะไม่หยิบยกมานะครับก็จะชี้ทางเท่าที่เราจะรู้เท่านั้นนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับกับ เจ้าคำน้อย